สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาเพื่อนซีมาอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล 66 ปีของตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆซีทุกคนทุกท่านไปชมบรรยากาศ ในตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นตลาดใหญ่นะคะ ที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ location ให้กับเพื่อนๆซีได้ ชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราเข้ามาตรงถนนธนสารนะคะแล้วก็เข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นตลาด ป้ายตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์พ.ศ. 2501 นะคะ ก็ อายุมาได้ 66 ปีนะคะปีนี้ 2567 ก็ 65 ปีนะคะ ช้าๆกับเพื่อนๆซีได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ฝั่งนี้นะก็จะเป็น เข้าตรงไหนดีคะ เราเข้าล็อกกลางเลยดีไหม เดี๋ยวเดินฝั่งนี้ก่อน <laughs> เขาก็จะขายข้าวโพดนะคะ ขายผลไม้ขายอาหารนะคะที่ อันนี้คือ ตลาดสด ใหญ่นะคะ ตลาด 65 ปีของเมืองสุรินทร์คู่เมืองสุรินทร์นะคะเพื่อนสี่ เริ่มตั้ง ตลาดก็พ.ศ. 2501 นะคะ ก่อนตั้ง หอนาฬิกาเลยนะคะก็จะมีอาหารแกงไม่แพงนะคะ ของไม่แพงตลาดเมืองสุรินทร์ไม่แพงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ขายขนมขายผลไม้นะคะ อยู่สองฝั่งทางนะคะส่วนร้านค้ามาก็จะมีขายดอกไม้นะคะมีดอกไม้ มีขนมนะคะ วางอยู่สองทางเลยนะคะ มีน้ำเต้าหู้มีข้าวต้มนะคะเพื่อนซีนะคะเข้ามานะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเดินฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้กัน เดินเข้ามาก็จะมา ข้างหน้าเราจะเป็นสถานธนานุบาลนะคะ คือโรงรับจำนำนะคะโรงรับจำนำเก่าแก่ของเมืองสุรินทร์นะคะแต่ก่อนถ้า คนใช้บริการก็จะมาใช้โรงรับจำนำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ข้างหน้าเราจะเป็นโรงรับจำนำสถานธนานุบาลนะคะ คงจะเป็น ครั้ง แรกๆเลยนะคะ ของที่ตั้งก็แอดมินก็ยังเคยได้ใช้แต่ก่อนไม่มีโรงรับจำนำนะคะแถวบ้าน ก็จะมาแถวที่เมืองนะสถานธนานุบาลนะคะ อันนี้นะคะ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ ดูสิคะ สวัสดีนะคะขออนุญาตถ่ายทำนะคะ ครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ สวยจริงๆเลยแบบช่างฝีมือดอกไม้ดอกโตๆเลยนะคะ ดาวเรือง <laughs> เหมือนกับคัดเกรดมาเลยนะคะร้านนี้ สวยงามจริงนะคะขอถ่ายนะคะพี่ มาจากช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดอกไม้ของเราแพงขึ้นไหม
ดอกไม้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก
ปีนี้ ไม่ค่อยแพงใช่ไหม
จ้า
ค่ะ ก็เศรษฐกิจเป็นไงบ้างการค้าขายดอกไม้พี่ขออนุญาตถามนิดนึง
อ๋อเศรษฐกิจก็ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะพี่มาก็เรารีวิวเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์ของเรา
ๆอ๋อ
แล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลก ให้ 30,000 กว่าคนได้ชมกันนะคะทั่วโลกเลยนะคะเมืองสุรินทร์ของเรา สวยๆนะคะ พี่ไปนะคะขายดีๆเฮงๆปังๆนะคะ โอเคนะคะเราไปทักทายแม่ค้าเราก็ไปนะเพื่อน เดี๋ยวไปก่อน เราเข้าผิดต่อหรือเปล่านะคะเพื่อน ฝั่งโน้นก็จะเป็นขนมครกนะคะ ขนมครก โบราณนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวขนมครกดีกว่า นี่นะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ เฮ้ย เจ้า ไปก่อน แกงนะคะต้องสีอาหารไม่แพงนะคะ ให้เดินในตลาดต้องระวังกลัวลื่นนะ ขนมนะคะ ราคาถูกมากเลยนะ เราไม่ได้มานานแล้วนะแต่ ปีที่แล้วนะคะเนี่ยเรามา เดี๋ยวเรามาดูราคาว่า ปีที่แล้วกับปีนี้ ราคาอัพเปรียบขึ้นบ้างไหมนะ นี่ขนม10พี่น้องขนมไทยนะคะ ค่ะนะคะ ของหวานนะคะ เจ๊สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นไงอัพราคาขึ้นบ้างหรือยังหรือยังไงยังเทียบเดิมไหมคะ
ยังขายเท่าเดิม
โอ้ยังขายเท่าเดิมต้นทุนเพิ่มขายเท่าเดิมต้นทุนเพิ่มนะคะ พี่น้องขนมไทยนะคะอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงนี้นะคะขนมทุก อย่างเลยที่เป็นขนมไทยนะคะก็มาได้เลยนะคะราคาถูกๆน้องด้วยฟรียังไม่ขึ้นราคานะคะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะคะ ขนม สาคูขนมจีบผัดไทย25เน้นๆกันเลยนะคะดู25 บาทเลยค่ะ ไข่แบบล้นๆเลยนะคะเส้นเล็ก10เส้นหมี่10นะคะ หมูยอนะคะ อาหารสุรินทร์ไม่แพงนะพี่ไม่แพงนะคะ ไม่แพง อันนี้ของหวาน ของทานนะคะแม่ค้าเยอะแต่คนซื้อเป็นยังไงเนาะนะคะอันนี้ร้านกาแฟนะคะ ก็แวะเวียนกันได้นะคะเพื่อนๆทักทายกันนะคะมาจากช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผัดหมี่ ห่อละ10 บาทนะคะเพื่อนซี ก็นี่10 บาทผัดหมี่นะคะ อันนั้นก็จะเป็นร้านโซนปิ้งไก่นะคะ10 บาทก็จะผัดใหม่ๆให้เลยนะคะเพื่อนซียังขายอยู่ในราคา10 บาทอยู่นะคะต้องหาทานที่ตลาดเมืองสุรินทร์ของเราแล้ว นะคะ10 บาทเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอขนมหม้อแกงนะคะ นี่น้ำก็จะขวดละ10 บาท10 บาทนะคะ ให้ขับไป ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะซี เอาเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่โดนค่ะ <laughs> นี่นะคะกับข้าวนะคะ น่าทานมากเลย คือบรรยากาศในตลาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว โบราณนะคะร้านนี้จะอร่อยมากเลยนะที คนจะเยอะมากนะคะเขาจะห่อเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะคะขายในราคา35 บาทนะคะ สาธุนะคะ นี่นะคะขายในราคา35 บาท ปีที่แล้วก็35กี่ปีก็ยังเท่าเดิมนะคะอร่อยด้วยนะคะร้านนี้นะคะ ร้านนี้ให้10 คะแนนเลยนะคะร้านนี้นะคะแต่เราจะสัมภาษณ์เพราะว่าคนยุ่งมากก็ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์นะ FC เอามาฝั่งนี้เป็นน้ำนะคะ ขายหมู ขายน้ำสวัสดีค่ะ นะคะ ตอนเช้าเนี่ยนะคะ อันนี้ในตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นร้านหมูต้มนะคะเพื่อนจี หมู เจ๊สังเวียนเป็ดพะโล้หมูต้มไก่ต้มนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้แม่สังเวียนสวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมตลาด ต้นปี67ตลาดเป็นยังไงแม่เงียบไหมตลาดเนี่ย
โอ้เงียบเลย
เงียบเหรอคะ
เงียบนะ
อ๋อ
เขาหมดตรุษจีนอ่ะ
ต้องรอตรุษจีนใช่ไหมตรุษจีนมันที่เท่าไหร่นะ
ที่7เขาจ่ายแล้ว
ฮะ
วันที่8ที่9เนี่ย
28 29เนาะต้องรอตรุษจีน
9 ที่9 นี่แล้ว8 9
อ๋อค่ะ9ฮะ8 9อ๋อค่ะก็รอตรุษจีนดูว่าจะคึกคักไหมนะคะตลาดสดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะต้มอยู่สดๆนะคะเพื่อนโอเค ไปต่อนะคะ อาหารมีเส้นนะคะเพื่อนแล้วก็มีผ้าไหมก็จะอยู่โซนนั้นผ้าไหมยังไม่เปิดนะคะ ขายผักสดเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหมูนะคะ นี่ค่ะตลาดเมืองสุรินทร์นะคะตลาด65 ปีนะ ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนหมูนะเพื่อน มีกุนเชียงหมู220ก็จะทำสดๆเลยทำเองนะคะ นะคะราคาโน่นนะคะ ขายสองล็อกนี้จะเป็นล็อกขาย เนื้อหมูนะคะขายเนื้อสัตว์นะคะ ฝั่งโน้นนะ นี่ค่ะ นี่ร้านขายเนื้อนะคะเนื้อวัว อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ
5กับ2ละกัน มันของเขาสั่ง5เลย
ค่ะเราเดินในตลาดอันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถสองแถวนะคะสุรินทร์เมืองทีศรีขอรภูมินะคะแล้วก็ลำดวนฝั่งทางโน้นนะคะ และฝั่งทางนี้เราเคยเดินแต่ตลาดฝั่งนี้ซึ่งเป็นตลาดเทศบาล3นะคะ เราไม่ค่อยได้เข้าตลาดสด อันนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกานะคะหอนาฬิกา ของสุรินทร์ สร้างพ.ศ. 2493เนี่ยประมาณนั้นนะคะ โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะก็สร้างเป็นเงินนะคะแต่ว่าเขาทาให้เป็นสีเหลืองแต่ก่อนหอนาฬิกาจะเป็นสีขาวนะคะสีเงินเลยนะคะก็เลยทาเป็นสีเหลืองนะคะอันนี้สร้างด้วยเงินนะคะหอนาฬิกา นี่คือบรรยากาศในเมืองสุรินทร์นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ที่ตลาดสดแล้วก็ด้านนอกนะคะ ให้ชมกันนะคะ มาเลือกซื้ออาหารที่เมืองสุรินทร์ได้เลยนะคะก็จะมีทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดโต้รุ่งนะคะมี บริการอาหารเครื่องดื่มหลายอย่างมากมายเลยนะคะไม่ฟรี ทั้งบริการเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทางนี้ ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเดินตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ตลาดสด 65 ปีนะคะของเมืองสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ FC หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ขอตัวนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ